นิทานเรื่องผจญภัยสู่ดินแดนแห่งความฝัน เนื้อเรื่องในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจีและดอกไม้สีสันสดใส มีเด็กชายชื่อทิมที่รักการผจญภัยมาก วันหนึ่งเขาพบหนังสือเก่าแก่ที่ห้องสมุดของหมู่บ้าน หนังสือเล่มนั้นเล่าถึงดินแดนแห่งความฝันที่ซึ่งทุกสิ่งที่คิดฝันสามารถกลายเป็นจริงได้ ทิมตัดสินใจออกเดินทางสู่ดินแดนแห่งความฝัน ด้วยความตั้งใจที่จะค้นหาความฝันที่ดีที่สุดของเขา ในคืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวง ทิมเปิดหนังสือและเริ่มต้นผจญภัยเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝัน เมื่อทิมเดินทางผ่านประตูวิเศษ เขาพบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ ฟ้าสีรุ้งและดวงดาวที่ลอยอยู่รอบตัว ดินแดนนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่น่าตื่นตาตื่นใจ เช่น มังกรที่มีปีกสีทองและยูนิคอร์นที่สามารถพูดได้ ทิมได้พบกับลูนานางฟ้าที่จะเป็นไกด์นำทางให้เขา ลูนาบอกว่าในดินแดนแห่งนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกความฝันของตัวเอง แต่ต้องผ่านบททดสอบสำคัญเพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญและความจริงใจ ระหว่างการเดินทาง ทิมต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งภูเขาที่เต็มไปด้วยหิมะ พายุทะเลทราย และแม่น้ำที่เชี่ยวกราก แต่ด้วยความช่วยเหลือจากลูน่าและเพื่อนใหม่ๆ ที่พบระหว่างทาง เช่น กระต่ายพูดได้ชื่อสปาร์ค และนกฮูกนักปราชญ์ชื่อฮูดี้ ทิมก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ในที่สุด ทิมก็เดินทางมาถึงหุบเขาแห่งความฝัน ที่นั่นมีต้นไม้ยักษ์ที่ผลิผลเป็นแสงสว่างส่องประกาย ทิมนั่งใต้ต้นไม้และหลับตาลงเพื่อค้นหาความฝันของตัวเอง เขาเห็นภาพของหมู่บ้านที่เขารัก ครอบครัวและเพื่อนๆของเขา และความฝันที่เขาจะนำความสุขกลับไปให้ทุกคน เมื่อตื่นขึ้นมา ทิมพบว่าตัวเองกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับหนังสือที่บัดนี้กลายเป็นเพียงหนังสือว่างเปล่า แต่หัวใจของทิมเต็มไปด้วยความทรงจำและความฝันที่เขาจะทำให้กลายเป็นจริง จากการผจญภัยครั้งนี้ ทิมได้เรียนรู้ว่าความฝันไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่คือสิ่งที่เราต้องกล้าที่จะออกไปค้นหาและทำให้เป็นจริง ข้อคิด การมีความฝันและการทำให้มันเป็นจริงนำมาซึ่งความสุขในชีวิต นิทานจบแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันเรื่องถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ